สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส รู้อย่างไรว่าแพ้ยา คุณผู้ฟังครับ การแพ้ยามีอาการแสดงได้หลากหลายระบบ ซึ่งอาการแสดงที่พบบ่อยที่สุดคืออาการทางผิวหนัง โดยการแพ้ยาสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทตามความรุนแรงได้แก่ หนึ่ง การแพ้ยาแบบไม่รุนแรง เช่น ผื่นแดงจางๆ คันผิว เป็นต้น สอง การแพ้ยารุนแรงทางผิวหนังอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่สองวันถึงสองเดือน หลังได้รับยา เช่น มีผื่น ตุ่มน้ำพองซึ่งอาจนำมาสู่ความสูญเสียทั้งร่างกายและจิตใจ หรือร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต อาการแพ้ยารุนแรงทางผิวหนังประกอบด้วย หนึ่ง มีไข้สูง สอง เจ็บแสบบริเวณผิวหนัง สาม มีผื่นสีเข้ม หรือผื่นเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นตามตัว สี่ เจ็บบริเวณเยื่อบุอ่อน เช่น ตา ช่องปาก และอวัยวะเพศ ห้า อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร หกมีอาการแสบของอวัยวะภายใน อาจมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน ไตอักเสบ ข้อควรปฏิบัติเมื่อสงสัยว่าแพ้ยา หนึ่ง หยุดยาที่สงสัยทันที สอง ถ่ายรูปผื่นที่สงสัยไว้ เน้นให้เห็นผื่นชัดเจน สาม รีบมาพบแพทย์ พร้อมนำยาทั้งหมด รวมทั้งอาหารเสริม สมุนไพรที่ทานในช่วงเวลาดังกล่าวมาด้วย สี่ หากผื่นมีการเปลี่ยนแปลงให้ถ่ายรูปไว้ทุกครั้งเมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าแพ้ยาแล้ว ผู้ป่วยควรจำชื่อยาที่แพ้ได้อย่างแม่นยำ และหลีกเลี่ยงการใช้ยาซ้ำ ควรพกบัตรแพ้ยา และแสดงให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบทุกครั้งที่มาใช้บริการนะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดย รีด็อกซอนซิงค์ รักษาอาการขาดวิตามินซีและสังกะสีในภาวะที่ร่างกายต้องการเพิ่มหรือได้รับไม่เพียงพอ สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส